ก็ถือว่าจะเอาเรื่องเรื่องเล่าจากมหากาพย์ อีเลียด แล้วก็โอดิสซี ซึ่งเป็นมหากาพย์อันยิ่งใหญ่ของทางตะวันตก ผลงานการ รจนาของกวีที่ชื่อว่าโฮเมอร์ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ สามพัน ปีที่แล้ว สนุก ไม่เหมือนกับมหาภารตะ อันนี้ไม่ใช่มนุษย์รบกันอย่างเดียว เทพก็ลงมาลบด้วยนะ เทพเจ้าทั้งหลายของพวกกรีกเนี่ยลงมาลบด้วยเลยนะแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายซอยกันเลยนะฮะ พวกบรรดานักรบวีรชนคนสำคัญก็ สืบเชื้อสายเป็นลูกหลานเทวดาเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้ผมก็เริ่มต้น นะ เริ่มต้นเล่าให้ฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ เมื่อวานนี้ก็เล่าจนถึงเล่าหัสเดิมเริ่มแรกเลยนะ ก่อนที่จะมาเป็นเรื่องนะท่านที่ฟังก็คงพอทราบว่า เกี่ยวข้องกับ งานแต่งงาน ของ เทวีที่เป็นเทวีแห่งท้องทะเลคนหนึ่ง นะ กับ เจ้าชายแห่ง เมืองเมืองหนึ่งนะฮะแคว้นแคว้นหนึ่ง แคว้นเมอร์มิดอน แล้วก็ ในงานแต่งงานเนี่ย เขาไม่เชิญเทวีที่สำคัญคนหนึ่งคือเทวีเอลิส ซึ่งเป็น เทวีแห่งความร้าวฉาน นางก็เลยโกรธ ก็เลยไป เนรมิตเป็นแอปเปิลทองคำเสร็จแล้วก็โยนเข้าไปในงานแอปเปิลทองคำนี้เขียนเอาไว้ว่า แด่ สตรีผู้สวยที่สุด ตอนนี้ก็เลยเกิดรายการ ไม่แน่ใจว่าใครสวยที่สุดนะก็เหลือสามคนที่ว่า เขาถือว่าเขาสวยที่สุด ก็คือ เทวีเฮรา หรือเรารู้จักอีกชื่อว่าจูโน เทวีอาเทนา ที่เรารู้จักกันในชื่อว่ามิเนอร์วา เทวีอโฟรได ที่รู้จักกันในชื่อเวนิส ไอ้โทษวีนัสสามคนเนี่ยสามเทวีเนี่ยสวยคนละแบบ ตัดสินไม่ได้ นะ แล้วตอนนี้จะคลี่คลายยังไงเดี๋ยวเล่าต่อนะเอาว่าเรื่องมาถึงตรงนี้ สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีใครที่จะฟังเรื่องเล่า จากมหากาพย์อีเลียด หรือสงครามเมืองทรอยก็ติดตามในช่วงหน้ากันแล้วกันตอนนี้พักสักครู่ครับ
คุยได้
สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าพฤษภาคม ก็จะขออนุญาต เล่าต่อเนื่องจากเมื่อวาน ที่ พูดถึงเรื่องงานแต่งงานสำคัญนะ ของ นางพรายทะเลที่ชื่อว่า เทติสนะครับ แล้วก็ จบลงเมื่อวานนี้ก็ถึงถึงตอนที่ ผู้ที่ไม่ได้รับเชิญ นะ ก็คือเทวีแห่งความร้าวฉาน นะ เทวีแห่งความร้าวฉานที่ว่าก็คือ เอ่อเทวีเอริสนะ เธอไม่ได้รับเชิญ แต่เธอไปงานแต่งงาน อันนี้พอจะเข้าไปก็ถูกกัน นะแม่เข้าไปในงาน อันนี้ก็เตรียมมาแล้ว นะ งานนี้จะทำให้มัน แตกร้าว ก็เลย เนรมิตเป็นลูกแอปเปิลทองคำโยนเข้าไปในงานนะ แล้วก็สลักข้อความว่าแด่ผู้ที่สวยที่สุดนะ อันนี้ก็เกิดรายการกินใจกันนะ สุดท้ายเทวีน้อยใหญ่นี่ก็ยอมหมดยกเว้นสามคน คนหนึ่งก็คือเทวีเทวีเฮรา นะหรือเราจะรู้จักในชื่อว่าจูโน ก็เป็นเมียของ หัวหน้าเทพที่ชื่อว่าซุสหรือจูปิเตอร์ คนนี้ก็สวย นะฮะเทเทวีเฮรานี่ก็ถือว่าสวยถ้าไม่สวยก็คงไม่ได้เป็น เมียของซุสหรอก อีกคนหนึ่งคือเทวีอาเทนา หรือจะรู้ในภาษาโรมันว่ามิเนอมิเนอร์วา อันนี้ก็เป็นเทวีแห่งปัญญาแล้วก็เป็นที่มาของนครเอเธนส์ นครเอเธนในกรีกเนี่ยตั้งชื่อตามเทวีอาเทนา คนที่สามชื่อว่าอโฟรไดตี้หรือว่าโฟรไดก็เป็นลูก ของซุส นะอีกเมียหนึ่งนะ ซุสนี่มีหลายเมียแต่เมียที่ออกหน้าออกตาก็จะเป็นธัญญาคนหนึ่งแล้วก็อะไรประมาณเนี้ยนะ แกก็มีลูกกับเมียเฮรานี่สองสามคนมีลูกกับเมียคนอื่นอะไรอีลุงตุงนางล่ะนะ รวมทั้งที่ไปปล่อยเป็นไข่ไว้อะไรไว้กระจัดกระจายไปหมดโฟรไดเนี่ยก็ก็เป็นลูกคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเทวีที่เราจะรู้กันจากอีกชื่อหนึ่งคือ เทวีวีนัสนะก็สวยละสามคนนี้ สามคนนี้ตกลงกันไม่ได้ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใครว่าอีกคนหนึ่งสวยกว่า นะ ก็ทำยังไง ก็บอกให้ซุสเนี่ยหรือว่าจูปิเตอร์เนี่ยตัดสิน จูปิเตอร์ก็บอกว่าโอ้เรื่องแบบนี้ เทวดาด้วยกันตัดสินไม่ได้หรอกนะ ต้องให้มนุษย์ตัดสิน นะให้มนุษย์ตัดสิน ตอนนี้แกก็นั่งเลงละนะเมื่อวานผมมาจบตรงเนี้ยแกก็นั่งเลงเอ๊ะ จะให้ใครตัดสินไอ้คนตัดสินนี่จะเป็นจะเรียกว่าโชคดีก็ได้โชคร้ายก็ได้นะ อาจจะซวยก็ได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นแบบไหน นะ ก็ตกลงมองไปลองมา ก็ไป ไม่รู้ไปเกิด อะไรก็ไม่รู้ล่ะ แกก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวลงไปโลกมนุษย์สินะ ให้ กระทาชายนายหนึ่ง ชื่อว่าปารีส นครปารีสนี่แหละปารีสนี่แหละ ที่จริงคนนี้เป็นคนเลี้ยงแกะ นะ อยู่ที่ภูเขาไอดาแต่ว่าความเป็นมาไม่ธรรมดานะ เขาก็เป็นเจ้าชายองค์หนึ่ง แต่มันมีเหตุ ทำให้จะต้องมาเป็นคนเลี้ยงแกะ อยู่ในภูเขานอกเมือง อะไรไป เจ้าชายปารีสหรือหนุ่มน้อยที่ชื่อปารีสเนี่ย เลี้ยงแกะอยู่ พอซุสหรือว่าจูปิเตอร์บอกอ้าวเนี่ย ทั้งสามคนเนี่ย คือเมียคนหนึ่งลูกสองคนของแกเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยบอกเนี่ยไปถามปารีสว่าใครสวยที่สุด นะ ทั้งสามคนก็ อยากรู้ว่าใครสวยที่สุด นะ ก็ จูปิเตอร์ก็บัญชาให้ เทพแห่งการสื่อสารเนี่ยเอเมสเนี่ย พาไป พาไปที่ภูเขาไอดาซึ่งตอนนั้นเจ้าชายปารีสก็ ยังเป็นหนุ่มอะนะ เลี้ยงแกะอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรกับใครเขาทั้งนั้นนะ สามคนนั้นรวมทั้งเทพเอเมสเทพแห่งการสื่อสาร ก็มาปรากฏตัวในโลกมนุษย์ที่ภูเขาไอดา ทั้งสามคนนี้ก็ บางตำนานบอกว่า ทั้งสามคนนี้แก้ผ้าให้เจ้าชายปารีสดูทั้งสามคนเลย นะเรียงกันเลยนะฮะ ผมเคยไปดูภาพที่เป็นภาพเขียนนะประมาณสักศตวรรษที่สิบเจ็ดเขาก็เอาตอนเนี้ยตอนที่ เทวีทั้งสามองค์เนี่ยมาปรากฏตัวต่อหน้าปารีสแล้วก็มี เทพเออร์เมสหรือว่าเทพเมอร์คิวรีเทพแห่งการสื่อสารเนี่ยอยู่ในภาพด้วยเนี่ย เป็นภาพที่ดังมากนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นภาพที่ปีเตอร์ลูเบนส์วาด แล้วผมน่าจะไปเห็นภาพเนี้ย ภาพที่ตอนสามเทวีปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าชายปารีสเนี่ย เข้าใจว่าจะเป็นหอศิลป์ที่กรุงเวียนนาถ้าผมจำผิดต้องขอประทานโทษนะเพราะผมก็ดูมาหลายที่ แต่จำจำว่าเนี่ยน่าจะเป็นภาพน่าจะเป็นน่าจะเป็นภาพที่เห็นที่ ที่กรุงเวียนนาตอนที่ไปยุโรปเมื่อปีที่แล้วนี่นะ ทั้งสามคนนี้ก็ไปปรากฏตัว นะเจ้าชายปารีสนั่งดูอยู่ก็งงไปหมดเฮ้ย อยู่ดีมี สตรีสาวสวยสามคนสวยจริงๆมาแก้ผ้าให้ดูต่อหน้าแล้วก็ให้ตัดสินว่า ใครสวยที่สุด สำหรับเจ้าชายปารีสมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ แกก็ดูไปดูมาดูไปดูมาไม่ตัดสินสักทีหนึ่ง ถ้าเกิดแกตัดสินแล้วคนไหนคนที่สวยที่สุดแกก็จะเป็นคนมอบแอปผลแอปเปิลทองคำให้ แกก็ดูไปดูมาแล้วแกก็ไม่ตัดสิน ทำไง คือมันตัดสินไม่ถูกจริงๆนะ คราวนี้มันก็เหมือนกับการเลือกตั้งอะคุณ ผู้สมัครรับเลือกตั้งมีสามคน <laughs> เจ้าชายปารีสนี่ก็เหมือนประชาชนคนไทยตอนนี้จะต้องเป็นคนตัดสินว่า ใครสวยที่สุดนะแต่ถ้าเกิดตัดสินตอนนี้ก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องได้นะว่าแกสวยกว่าคุณ สวยกว่าคุณ อภิสิทธิ์แน่นอนนะเพราะคนละเพศกันนะ เทวีทั้งสามคนก็ไม่ไหว รอนานมากเกินไปไม่ไหวก็ใช้วิธีอย่างนี้ ก็ใช้วิธี สัญญาว่า สัญญาว่าจะให้ มีสินบนครับ วิธีการก็คือว่า แต่ละคนก็นำเสนอเลยนะ นำเสนอเลยว่า อ้าว จะให้อะไรเมื่อเมื่อทั้งสามคนมาปรากฏตัวต่อหน้าเจ้าชายปารีสแล้ว นะ ก็ไป ไปขอร้องให้ตัดสินว่าใครมีความงามเป็นเลิศสมควรจะได้ครอง <coughs> ผลแอปเปิลทองคำแห่งความร้าวฉานของเทวีเอลิส ต่างคนก็ต่างที่จะติดสินบนเจ้าชายปารีสนะ เทวีเฮรา หรือเจ้าแม่จูโน่เนี่ยก็สัญญาบอกว่า จะประสิทธิ์ประสาทให้อำนาจ ให้ปารีสเนี่ยสามารถเอาชัยเหนือมนุษย์ทั้งปวง เออข้อเสนอนี้ก็ไม่เลว นะ พูดง่ายๆว่าไปทำศึกที่ไหนชนะที่นั่น สำหรับคนที่เป็นคนหนุ่ม ถ้ามีใครบอกว่าให้อำนาจว่าไปรบที่ไหนชนะที่นั่น โอ้โห ก็น่าสนใจ เทวีอาเทนา พอเห็นเจ้าแม่ เฮรา ให้ข้อเสนอ ในเชิงอำนาจ เทวีอาเทนาก็บอกว่าเอางี้ปารีส ถ้าเธอเลือกฉันนะ ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด ฉันจะให้ปัญญา คือพูดง่ายๆว่า จะประสิทธิ์ประสาทปัญญาให้กับปารีสรู้หมดทุกอย่างเพราะหูสูตรแตกฉานในทุกวิชาเลย คนหนึ่งให้อำนาจ คนหนึ่งให้ปัญญา โอ้โหน่าจูงใจทั้งคู่เลยนะ เจ้าชายปารีสก็กำลังชั่งน้ำหนักอยู่เว้ยกูจะเอากูจะเป็นใหญ่ดีหรือกูจะเป็นคนมีความรู้ความสามารถดี คนที่สาม เทวีอโฟรไดหรือว่าเทวีวีนัสโอ้นี่มาแนวแปลกนะ บอกว่าเอางี้ ตัวเองไม่เก่ง นะ เรื่องวิชาความรู้ก็ไม่มี นะไอ้ที่จะไปประสิทธิ์ประสาท เรื่อง วิชาบุญวิชาบูเนี่ยไม่มี รบเก่งก็ทำไม่เป็นให้มีปัญญาก็ทำไม่เป็นแต่ สัญญากับปารีสว่า ถ้าเลือกนางนะ นางจะ ให้ปารีส ได้สมรักกับคนที่สวยที่สุดในโลกว้า คุณผู้ฟังก็ต้องคิดแล้วในวัยยี่สิบกว่าๆของเจ้าชายปารีส เทวีทั้งสามองค์ปรากฏตัวต่อหน้านำเสนอแบบนี้ ถ้าคุณเป็นเจ้าชายปารีสคุณจะเลือกอะไร แง่แซะ เจ้าชายปารีสก็ต้องเลือกเอ้ย ได้เป็นคนครอบครองผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกสินะ แต่จริงๆจะพูดไปแล้วผมว่า to be fair นะ ผมเองก็ดูรูปทั้งสามคนเนี่ยนะ จากภาพที่ปีเตอร์รูเบนส์เป็นคนวาด คือ เทวีอาเทนาเนี่ยนะ แบบ ดูแล้วดูทางสรีระแล้วแกแข็งแรงมากอะนะ เจ้าแม่ยูโนเจ้าแม่เจ้าแม่เฮราก็คนแต่งงานแล้วอ่ะถึงสวยยังไงมันก็สวยแบบคนแต่งงานแล้วเข้าใจไหม คือคือมีลูกแล้วอ่ะ ถึงสวยยังไงก็อายุมากแล้วนะอายุของเทพเขาอาจจะเป็นอมตะก็จริงอ่ะแต่ว่าในแง่อายุก็คงอายุ มากแล้วมีลูกแล้วอ่ะ ส่วนเทวีอาเทนาเนี่ยไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าก็ออกไปทางแบบรบเก่งอ่ะเป็นคนมีความรู้เคร่งเครียดอ่ะดูแล้วมันก็เหมือนกับ นักวิชาการผู้หญิงใส่แว่นน่ะดูแล้วมันสวยยังไงมันก็สวยแบบนั้นนะคุณนะโอ้โหแต่ดูอโฟรไดเนี่ยโอ้โหคุณเลยเทวีวีนัสนี่แกสวยแบบ สวยทั้งรูปจูบทั้งหอมมางี้กันละกันนะ เจ้าชายปารีสผมว่าแกแฟร์นะแกก็เลือกแน่นอนครับแกก็เลือกเทพวีนัส แกก็ เอาลูกแอปเปิลทองคำ วางไว้ในมือของเทพวีนัส แล้วก็พูดง่ายๆว่าเจ้าชายปารีสก็เป็นคนเลือกละว่าเนี่ยเป็นผู้หญิง เป็นคนที่สวยที่สุดในโลกสวรรค์ นะ เรื่องก็คงไม่น่ามีอะไรก็ใช่ไหม ให้ผมเลือกผมก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมก็รออย่างเดียวแล้ว รอที่จะไปดูซิว่าจะคัดผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะ ว่าใครเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกที่จะมาเป็นแฟนของปารีสแกก็ไม่รู้แกก็เอาเทพวีนัสหรือว่าเทพอโฟรไดต์ ให้คำมั่นสัญญาว่าแกจะได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมาเป็นคู่ครองโดยที่แกไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยนะ แกก็นั่งรออย่างเดียวแล้วครับเนี่ย นะตะเตรียมการเราเอาแล้ววะ แต่คุณผู้ฟังครับ ที่จริงเจ้าชายปารีสเนี่ยก็ไม่ใช่แบบว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยนะฮะ แกมีเมียอยู่แล้ว เป็นนางไม้นะนี่เอาว่ากันตามอาจจะเป็นคือคำว่านางไม้ก็คิดอีกทีอาจจะเป็น ลูกชาวบ้านล้านถิ่นแถวที่แกไปอยู่นั่นแหละนะ แกก็มีเมียอยู่แล้ว นะไม่ใช่ว่าไม่มีเมีย แต่ว่าอันนี้มันเป็นเรียกว่าอยู่ดีมานำเสนอแกก็เอา เรื่องก็ไม่น่าจะมีอะไร นะครับเพราะว่าเรื่องก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามากอ้าวเลือกแล้วก็เลือกกันนะ แต่เรื่องมันไม่จบมันอยู่ตรงนี้ สำหรับคนที่ได้ตำแหน่ง ผู้ที่สวยที่สุด ในสวรรค์คือเทพวีนัสก็โอเค happy แล้ว ใช่ไหมแอนแอนเดินทางกลับภูเขาโอลิมปัสไปเลย แต่อีกสองคนเนี่ยเขาไม่ยอม เทวีเฮราเขาก็ไม่ยอม เทวีอาเทนาหรือมิเนอร์วาก็ไม่ยอม ไม่ยอมก็ไม่ยอมไม่ทำไง แกก็โกรธ นะโกรธใคร โกรธเจ้าชายปารีสสิจะไปโกรธคนอื่นได้ยังไงไอ้คนตัดสินว่ากูไม่สวยกับไอ้คนเนี่ยโอ้แกก็โกรธสิใช่ไหม ความโกรธของแกนี่แหละ แกจะไปทำให้มันมีเรื่องต่อไปเออนะ อันนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่จะข้ามไปเราก็รู้แล้วว่าเจ้าชายปารีสเนี่ยตกลงเลือกเทพวีนัส ให้เป็นเทวีที่สวยที่สุด ในจักรวาลในสวรรค์ แกก็ให้ผลแอปเปิลทองคำไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เรื่องของงานแต่งงานที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เนี่ย มันไปเชื่อมโยงสำคัญตรงนี้ นะก่อนที่ผมจะข้ามไปที่จริงเราก็อาจจะต้องรู้ต่อไปว่าเออ แล้วผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกที่เทพวีนัสสัญญาว่าจะให้เจ้าชายปารีสได้เป็นคู่ครองเนี่ยเป็นใคร อ่ะผมแย้มให้นิดหนึ่งก่อน ชื่อว่าเฮเลน นะเฮเลน นะเฮเลน H E L E N เนี่ยเฮเลนเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นที่ทราบกันว่าเฮเลนคนนี้แต่งงานแล้ว แต่งงานแล้ว เธอเป็นลูกพระราชาแคว้นสปาร์ตาแล้วก็แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะ แต่ผมยังไม่เล่าเรื่องเฮเลนนะ แต่ผมจะขออนุญาตกลับ พาคุณผู้ฟังกลับมานิดนึงนะ งานแต่งงานที่ผม เล่ามาในตอนต้นเนี่ย ความสำคัญที่เขาเปิดเรื่องตรงนี้เนี่ย เพราะว่างานแต่งงานระหว่าง นางเทวีแห่งทะเลเทติสนะ แล้วก็เจ้าชายเพลิอุส แห่งแคว้นเมอร์มิดอนเนี่ย ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อแต่งงานกันแล้ว มีลูก ลูกที่ออกมาเนี่ย คือ อาคิลิส นะ ฝรั่งเวลาเขาเปิดตัวละครเนี่ยเขาเปิดตัวละครแบบมีความสัมพันธ์กัน นะ คืออาคิลิส นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเทียบอายุแล้วเนี่ยนะเจ้าชายปารีสเนี่ยต้องอายุมากกว่าเฮอร์คิวลิสถ้าว่ากันตามจริงนะ เพราะตอนที่เจ้าชายปารีสเป็นคนตัดสินว่าใครสวยที่สุดนะ เฮอร์คิวลิสยังไม่เกิดไอ้โทษอาคิลิสยังไม่เกิด ในเวลาเดียวกัน เฮเลนซึ่งเป็นคนที่ สวยที่สุดในโลกแล้วก็จะตกลงเป็นคู่ครองของเจ้าชายปารีสในอนาคตตามคำมั่นสัญญาของเทพวีนัสหรือว่าเทพอโฟรไดต์เนี่ย ก็แต่งงานแล้ว นะ พันกันไปพันกันมาเดี๋ยวคุณผู้ฟังก็จะเหมือนกับมหาภารตะคือเดี๋ยวพอมันนั่งจับผิดว่าเฮ้ยมึงแต่งอายุน้อยอายุมากไม่จะมาเจอแน่เดี๋ยว ผมต้องพูดดักไว้ก่อน แต่ที่สำคัญก็คือว่า เจ้าชายเพลิอุส กับเทวี เทติสเนี่ยเมื่อแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็ให้กำเนิดลูกชาย นะ ลูกชายคนที่ว่าเนี่ย ตอนหลังก็ชื่อว่า อาคิลิสนะงั้นก่อนที่ผมจะไปเล่าต่อว่า เจ้าชายปารีส <coughs> เป็นใคร แล้วก็จะไปได้หญิงที่สวยที่สุด ที่ชื่อว่า พระนางเฮเลน ยังไง แล้วมันไปต่อเรื่อง ทำให้เกิด สงครามชิงนางศึกเมืองทรอยยังไงเนี่ย จะขออนุญาต เล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับอะคิลิสสักนิดหนึ่ง นะเพราะนี่เป็นตัวละครที่สำคัญมาก สำคัญอย่างนี้ นะเขาบอกเลยว่าเมื่อเกิดศึกชิง พระนางเฮเลน นะ คนที่จะทำให้ฝ่ายที่ไปรบ ทางฝ่ายสปาร์ตาชนะเนี่ย จะขาดอาคิลิสไม่ได้ อาคิลิส ตอนเกิด ก็เรียกว่าโอ้โหสุดรัก ของแม่เลยล่ะนะ คราวนี้มันมีเทวพยากรณ์นะ บอกว่า อาคิลิสเนี่ย นะ จะมีชีวิตสองแบบ แบบหนึ่งก็คือมีชีวิตธรรมดา อยู่ไปจนแก่เฒ่า ตายไปตามสภาพเหมือนชาวบ้านชาวเมืองครับ แก่กันบอกว่า จะตายตอนหนุ่ม จะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์เป็นที่กล่าวขวัญคนไม่ลืมชั่วกัปชั่วกัลป์ นะ คราวนี้เทวีเทติสเนี่ย ด้วยความรักลูกอ่ะ แกก็คงอยากให้ลูกอยู่นานๆ คราวนี้จะทำไง จะทำไงให้ลูกอยู่นานๆก็มีตำนานเล่าเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งก็บอกว่า ทุกวันเนี่ย เทวีเทติสก็จะตอนกลางวัน ก็จะเอาพวกสมุนไพรที่ทำให้แบบว่าอยู่ยงคงกระพันน่ะยิงฟันไม่เข้าอ่ะ นะ มาโลม เด็กน้อยอาคิลิสตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วกลางคืนก็เอาไปไว้บนเตาผิง ก็เหมือนกับย่าง ผมคิดว่าอาคิลิสเนี่ยเป็นต้นตำรับกุมารทองว่ะ แม่แกก็ย่างทายาก็เรียกเป็นสมุนไพรอมตะนะกลางวันกลางคืนก็จับย่างอยู่บนเตาผิง ซึ่ง คนที่ทนไม่ไหว เห็นทำกับลูกแบบนั้นแล้วขัดใจมากๆก็คือพ่อ นะ เจ้าชายเพลิอุสเห็นเมียทำอย่างนี้โอ้ยไม่ไหวเอ้ยอย่างนี้คุณทำกุมารทองลูกผมแล้ว แกก็เลย ขอหย่า นะไม่ได้ฟ้องหย่าหรอกแต่ว่าแกขอหย่า แล้วก็ไล่เมียไปเลยบอก กลับไปอยู่ท้องทะเลเลย นะ เทวีเตติสซึ่งเป็นพรายทะเลก็ไม่ได้เลี้ยงลูกตั้งแต่ตอนนั้น นะอันนี้ก็ตำนาน อีกตำนานบอกว่า เทวีเตติสเนี่ย ความที่แกกลัวว่าลูกแกจะตาย แกก็พาลูกไปที่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำหนึ่ง คือระหว่างโลกมนุษย์กับ นรกเนี่ย นะหรือว่าโลกบาดาลเนี่ย มันจะมีแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำคั่นอยู่แม่น้ำหนึ่ง เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ชื่อว่าแม่น้ำสติ๊ก นะ แม่น้ำนี้คนตายทุกคนจะต้องไปผ่าน แล้วก็นั่งเรือข้ามไป แล้วจะต้องจ่ายเงินให้กับคนที่พายเรือข้ามอีกฝั่งหนึ่ง ไปปรโลกเนี่ย แล้วจะต้อง ให้เงินหนึ่งเหรียญ กับคนพายเรือ พาวิญญาณข้ามแม่น้ำสติ๊ก เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของการ เอาเงินเหรียญใส่ปากคนตายที่จะไป โลกยมบาลไม่งั้นไม่งั้นไม่ได้ไปไม่ได้ไปอยู่ไม่ได้ไปผุดไปเกิดอ่ะก็เป็นวิญญาณพเนจร ก็ต้องเอาเงินให้กับไอ้คนที่เป็นคนพายเรืออันนี้ไว้ว่างๆผมจะเล่าให้ฟังอีกที นะ แต่ว่าแม่น้ำนี่เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เทวีเตติสก็ เอาอาคิลิสเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเลย แกก็จับขาสองข้าง ให้หนึ่งมันจับไก่นะ จับขาสองข้างแล้วแกก็หย่อนลูกลงไป นะชโลมด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้ำที่แม่น้ำสติ๊กอันนี้ทำให้ อาคิลิสอยู่ยงคงกระพัน ยิงฟันไม่เข้า นะ ทุกส่วนของร่างกาย อาวุธมาโดนไม่มีทำอะไรอาคิลิสได้เลย แต่ว่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้าชะตาลิขิต เทวีเตติสก็คงไม่นึกเหมือนกันว่าไอ้มือทั้งสองข้างที่แกจับข้อเท้าของลูกแกเนี่ยตอนหย่อนลงไป ทั้งตัวเพื่อให้ได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแม่น้ำสติ๊กเนี่ยมันมันมันไม่ได้ถูกน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นที่ข้อเท้าของอาคิลิสเนี่ยก็จะเป็นจุดอ่อน นะเป็นจุดอ่อน ถ้าใครไปทำอะไรให้เลือดออก หรือไปโดนตรงเนี้ย อาคิลิสจะต้องตาย สมมติว่ายิงธนูไปโดนข้อเท้า ก็พิษก็ซึมเข้าได้ เทวีเตติสก็คงไม่ได้คิดเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าหรอกแต่ว่าก็โอเคอ่ะโอ้โหก็ให้ลูกศักดิ์สิทธิ์แล้วยิงฟันไม่เข้าเป็นอมตะแล้วจะเอาอะไรกันนักกันหนา อันนี้มันก็จะไปมีผลต่อไปในอนาคต เพราะคนที่จะฆ่าอาคิลิสก็คือเจ้าชายปารีสที่ผมพูด ในระหว่างทำศึกสงครามที่เมืองทรอย เรื่องของอาคิลิสเนี่ยก็จะมีอนิยายอะไรตามมาเยอะแต่ผมยังไม่เล่าเพียงแต่พูดให้ฟังว่าอาคิลิส เป็นลูกที่เกิดในงานแต่งงานระหว่างเทพเทติสเทวีเตติสกับ เจ้าชายเพเรอุส ในงานนั้นก็มีเทวีเอริส ไปป่วนนะเอาผลเปิ้ลทองคำไปแล้วก็เกิดสามเทวีทะเลาะกันต้องให้เจ้าชายปารีสเป็นคนตัดสินว่าใครจะได้เป็น ผู้หญิงที่สวยที่สุด ในสวรรค์ แล้วก็ไปหาเจ้าชายปารีสให้เป็นคนตัดสิน เมื่อตัดสินให้เทพวีนัส เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดก็ได้รับคำมั่นสัญญาว่าจะได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมาเป็นเมีย ชื่อว่าเฮเลน เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เราก็จะไปสองทางด้านหนึ่งเราก็ไปรู้จักเจ้าชายปารีส ว่าเป็นใครมาจากไหนยังไง เอาง่ายๆว่าคนนี้ก็สำคัญ แล้วเราก็จะไปรู้เรื่องราวของเจ้าหญิงเฮเลนหรือพระนางเฮเลนซึ่งเป็นเมียของพระราชาแห่งแคว้นสปาร์ตา ต้องเป็นพรุ่งนี้ถ้าผมไม่ลืมก็จะเล่าคู่กันไปแล้วเราเรื่องมันจะมาบรรจบแล้วเราก็จะว่ากันต่อ พรุ่งนี้ว่ากันต่อแต่ว่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อน พักสักครู่ครับ